สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้จะมาถ่ายวิธีการทำงานของ ในการเปลี่ยนจอพวก iPhone นะครับ ตั้งแต่ 8 ขึ้นไปนะที่มันมี True Tone นะครับ True Tone ก็คือ โหมดสีของหน้าจอที่ปรับสีให้มันแบบตามสถานการณ์นะครับ ให้มันสบายตาอะไรพวกเนี้ย อันนี้เป็น จอตัวเก่าของลูกค้านี่ตัวนี้ ไม่ใช่ตัวนี้ อันนี้เป็นจอตัวเก่านะครับ iPhone X อาการก็คือจอเสียนะ มีเส้นสีเขียวๆขึ้นที่หน้าจอนะครับ เราจะต้องเอาจอตัวเก่าเนี่ย มาอ่านค่าที่ตัว เครื่องนี้ก่อนนะครับ มันเป็นเครื่องอ่านค่าจอแล้วก็ Copy Serial หมายเลขต่างๆ แล้วก็ย้ายไปที่ตัวใหม่นะครับ ผมถ่ายคลิปวิดีโอมือเดียวจะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะ ก็ประมาณเนี้ยประมาณว่าเอา จออันเก่ามาใส่ก่อนนะครับ แล้วก็อ่านค่าพอเสร็จปุ๊บ แล้วก็เอาจออันใหม่เนี่ย มาใส่แล้วก็ Copy ค่าตัวเลขเข้าไปนะครับ มันถึงจะสามารถใช้งานพวก True Tone ปรับแสงอะไรพวกนี้ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนจอโดยที่ไม่ได้ ทำการ Copy พวกหมายเลขอะไรพวกนี้ลงไปในจอใหม่ มันก็จะไม่มี True Tone ให้เรานะครับ เดี๋ยว ผม Copy เสร็จแล้วแหละนะครับ เดี๋ยวจะประกอบจอตัวใหม่ แล้วเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ ว่ามันสามารถเข้าไปแล้วก็เจอเมนู True Tone แล้วก็เปิด True Tone ได้นะครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้เปลี่ยนจอตัวใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นจอตัวเก่า แต่ก็ส่งกลับให้ลูกค้าคืนนะครับ เดี๋ยวให้ดูนิดนึงนะครับ เรื่อง True Tone ที่พูดกันไว้เมื่อกี้นะ เข้าไป ถือมือเดียวจะลำบากนิดนึง True Tone เข้าไปที่ตรงจอภาพและความสว่างตรงนี้ มันจะมีคำว่า True Tone เห็นไหมครับ ถ้าไม่ได้ทำตามต้นคลิปเนี่ย มันก็จะไม่ขึ้น True Tone นะครับ พอกดแล้วปุ๊บมันก็จะปรับแสง หน้าจอ ให้เป็นตามสภาพปัจจุบันนะครับ ประมาณนี้วิธีเปิดปิด True Tone นะครับ ถ้าจะเปลี่ยนจอก็ต้องทำตามคลิปวิดีโอตอนแรกที่ทำให้ดูนะครับ ก็คือการใช้ เครื่องเขียนอิมี่เขียนตัวเลขตัวนี้ครับ ใส่ Copy จากจอตัวเก่าเข้าไปจอตัวใหม่ ประมาณนี้นะครับ วิธีการทำเรียบร้อยครับ เปลี่ยนจอ iPhone X เสร็จแล้ว ขอบคุณครับ